ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคนจะทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมให้นะครับทุกคนสำหรับสิ่งที่ จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็ยืนยันตำนานใหม่ๆ ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์นะครับทุกคนก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็เมื่อเริ่มเข้าเกมนะครับวันนี้ก็เราเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับ login bonus นะครับทุกคนรวมไปถึง Startup Campaign นะครับวันนี้ก็เป็นการแจกฟรีไอเทม Up Skill หรือ Skill Training นะครับก็กดรับของฟรีไปก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นทุกคนเราทำการกดรับตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนเป็นซองจดหมายนะครับ นี่ครับคนมีโปรไอเทม change deal ด้วยนะครับวันนี้ก็ ของริเบอรี่ผมยังไม่ได้กดรับเลยนะครับ ต่อมาทุกคนเรามาดูที่ mission คนเลยก็มาที่นี่ผม Startup Campaign นะครับ สำหรับใครที่ล็อกอินเข้าเกมทุกวันนะครับคนวันนี้ก็คือรับฟรีเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็น นี่ทุกคน login to the game นะครับรับไอเทม up level 10,000 XP Training Program นะครับผมแล้วก็เป็น Change Deal ของ Highlight Bayern Munich นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการแจกฟรีเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินเข้าเกมนะครับ และก็ในส่วนของอีเวนต์นะครับทุกคนมาเริ่มกันที่อีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user ก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือเล่นกับ user นะครับเพิ่มเข้ามาใหม่ 2 อันก็คือเนี่ยทุกคน เป็น Smart Assist นะครับทุกคนเป็น Volume 1นะครับอันนี้ก็เป็นการแจกฟรี 100 coin นะครับ ต่อมาที่ 2 ก็คือเนี่ยทุกคนเป็น คล้ายๆกับ Startup แข่งกันครับทุกคนก็คือเป็น European Club นะครับเป็นรูปภาพของ Man U นะครับอันนี้ก็เป็นการแจกฟรี Random Booster Token นะครับ ต่อมานะครับเป็นอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือเล่นกับ AI นะครับ ก็เป็นทางฝั่งของ Bayern Munich นะครับทุกคนนี่เป็นการแจกเสื้อฟรีด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ เป็นเสื้อของ Bayern Munich นะครับทุกคน 2024 นะครับสีดำตามภาพนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็มีอีเวนต์ของ Item Change Deal การเปิดฟรีของ Player of the Week นะครับอันนี้คือเหล่าอีเวนต์ใหม่ๆนะครับทุกคนที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ และก็ทางฝั่งของ แพ็คนักเตะวันจันทร์นะครับทุกคนเป็นแพ็คตำนานของ AC มิลานนะครับก็คือนำทัพโดยอเล็กซานโดเนสตานะครับทุกคนคอสตาคูต้านะครับทุกคนก็มีใครชอบกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับรวมไปถึงผู้รักษาประตูอย่างดีด้านะครับแล้วก็มีนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติม 8 คนตามนี้เลยนะครับ ก็เจอกันแน่นอนสำหรับวันจันทร์9โมงเช้านะครับเดี๋ยวค่าพลังเวตันคร่าวๆนะครับจะทำการลงให้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเหล่าอีเวนต์ของรางวัลที่เข้ามาใหม่นะครับคนรวมไปถึงแพ็คนักเตะใหม่วันจันทร์นะครับ ก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.